สอนวิธีการพับที่คั่นหนังสือเป็นรูปเต่าทองนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้มีสีดำกับสีแดงนะคะ 10 คูณ 10 เซนติเมตรค่ะ อย่างละ 1 แผ่นนะคะ เราจะมาทำที่สีแดงก่อนนะคะ พับครึ่งนะคะ ในแนวสามเหลี่ยมนะคะ พับทั้งสองฝั่งค่ะ เมื่อพับทั้งสองฝั่งนะคะ วางกระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ พับมาที่จุดกึ่งกลางนะคะ อีกอันนึงพับขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ พับด้านข้างขึ้นไปนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพลิกกระดาษนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้กาวนะคะ ทานะตรงปลายนะคะ สองฝั่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับนะคะกระดาษนะที่ปลายลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ต่อไปพับด้านข้างนะคะ ทากาวนิดนึงนะคะ แล้วก็พับด้านข้างนะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เราจะมากระดาษสีดำนะคะ เราจะใช้นี่นะคะ ฝาของกาวของเรานะคะ นี่นะคะวาด แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วใช้กาวนะคะ ทา แล้วก็เอาไปแปะนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้โผล่มาหน่อยนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาตกแต่งนะคะ ใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะ วาดเป็นลายของแมลงเต่าทองของเรานะ เต่าทองของเราก็จะมีลายแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ที่คั่นหนังสือนะคะ เป็นรูปเต่าทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ